ไปดูเรื่องของฝ่ายค้านกันบ้างคุณผู้ชม
อ่าครับ
นะพรรคเพื่อไทยพรรคใหญ่ฝ่ายค้านของเขานะครับก็เตรียมนะครับบอกว่าฝ่ายค้านเตรียมจ่อยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบทั่วไปขออภัยขอยื่นอภิปรายทั่วไป
อืม ครับ
นะครับนะม.152 นะครับหลังจากเสร็จเอเปกนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็เปลี่ยนใจครับว่าไม่ขอเปิดประชุมสมัยวิสามัญ
อ่า
ปมเหตุหนองบัวลำพูน้ำแล้วก็น้ำท่วมชง
ครับ
ญัตติด่วนด้วยวาจาแทนนะครับ3 พฤศจิกายนนี้ขู่ยุบ
อืม
ภูมิใจไทยดันกัญชาเสรีด้วย
ครับ อ่าโอเค
โอ้เวลาเขาตีกลอง
หลายประเด็นเลยนะครับ
นี่เขารัวตีเลย
อืมหลายประเด็นเลยครับ
นะครับ ก็วันนี้ฮะคุณผู้ชมครับที่รัฐสภานะครับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะครับสสน่านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับในฐานะของนะผู้นำพรรคฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรครับพร้อมด้วยนายสุขุมพงษ์โง่นคำครับผู้ช่วยเลขานุการผู้นำฝ่ายค้านนะครับนายสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิครับสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลนายวันมูหะมัดนอมะทาครับหัวหน้าพรรคประชาชาตินายสงครามกิจเลิศไพโรจน์นะครับประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อชาติและนายนิคมบุญวิเศษครับสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังปวงชนไทยครับได้ร่วมกันแถลงข่าวหลังมีการประชุมวิปนะฮะพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับโดยนายแพทย์ชลน่านนะครับกล่าวว่าพรรคร่วมฝ่ายค้าน มีที่ประชุมนะครับมีมติ4เรื่องด้วยกันก็คือเรื่องความก้าวหน้าของการดำเนินคดีนายรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องที่เป็นผลพวงจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ ส่วนการเสนอเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญเรื่องด่วนเหตุกราดยิงหนองบัวลำพูที่มีการละเมิดสิทธิเด็กนะครับเนื่องจากมีการประกาศราชกิจจานุเบกษาเรียกประชุมสภาสมัยสามัญในวันที่1พฤศจิกายน65นี้นะครับดังนั้นเนี่ยการขอเปิดประชุมสภานะครับวิสามัญสมัยวิสามัญนะครับจึงเป็นเรื่องที่ทำได้ยากและช้ากว่าและไม่ดำเนินการยื่นเปิดวิสามัญเพราะขั้นตอนการยื่นเราเตรียมความพร้อมไว้แล้วเหลือเพียงลงชื่อนะครับและต้องใช้เวลานะครับทั้งนี้ครับ พรรคร่วมฝ่ายค้านมีมติจากเหตุกราดยิงนะครับแล้วก็น้ำท่วมใหญ่ในประเทศซึ่งจะยื่นเป็นญัตติด่วนด้วยวาจา
อืม
ในวันที่3พฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งเป็นการประชุมวันแรกเพื่อให้สภาครับร่วมกันพิจารณาและพูดคุยประเด็นปัญหารายละเอียดและสาเหตุและข้อเสนอไปยังรัฐบาลครับเพื่อเป็นการแสวงหาทางออกร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหาประเทศโดยเฉพาะครับประเด็นเรื่องยาเสพติดและอาวุธปืนและสภาพทางจิตใจรวมทั้งปัญหาน้ำท่วมโดยทางเราจะประสานงานวิปรัฐบาลเข้าสภามั่นใจว่าวิปรัฐบาลไม่ปฏิเสธนะครับเชื่อว่าจะราบรื่นจากเสียงข้างมากครับ สำหรับการยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมตินะครับมาตรา 152 นั้นนะครับเนื่องจากว่าทางเราได้มีการยื่นญัตติด่วนด้วยวาจาด่วนแล้วเช่นปัญหายาเสพติดภัยแล้งอุทกภัยเราจึงขอประเมินสถานการณ์และจะยื่นขอเปิดอภิปรายหลังจากประชุมเอเปกแต่ต้องคำนึงถึงโอกาสอยู่รอดของสภาว่าจะมีการยุบสภาหรือไม่หากมีการยุบสภาจริงเราจะเร่งยื่นญัตติดังกล่าวทันทีนะครับ ด้านของนายสุขุมพงศ์นะก็กล่าวว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านได้ยื่นฟ้องนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีรวมทั้งหมด 16 เรื่องโดยยื่นต่อองค์กรอิสระและศาลไปแล้ว 12 เรื่องและเหลืออีก 4 เรื่องครับที่กำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาล่าสุดได้มีการเพิ่มประเด็นอีก 3 เรื่องนะครับรวมทั้งหมด 19 เรื่องอย่างเช่นทุจริตถุงมือยางการใช้งบกลางของนายกทุจริตโครงการบ้านเคหะสุขประชาและที่ดินเขากระโดงนะครับนอกจากเราจะยื่นในประเด็นปลดล็อกกัญชาเพิ่มเติมต่อศาลปกครองนะครับให้คุ้มครองชั่วคราวเนื่องจากเป็นการประกาศใช้กฎหมายมิชอบและจะยื่นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เพื่อยุบพรรคการเมืองที่สนับสนุนนโยบายดังกล่าวครับโดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยนอกจากนี้จะมีการตั้งคณะกรรมการอิสระเพื่อตรวจสอบคู่ขนานกรณีนาฬิกาเพื่อนและ GT 200 นะครับขณะที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ครับยังไม่ชี้มูลความผิดเพราะอาจเข้าข่ายการละเว้นปฏิบัติหน้าที่ด้วย